Hello, good afternoon Bangkok สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาสายหน่อยค่ะ มัวแต่ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ว่าว่างมานั่งฝอยขี้แข้วเบิดมื้อคือหมาบางโตว่าเด้อ ทำมาหากินนะคะ นะ ตื่นขึ้นเป็นเงินเป็นทองนะคะ นะคะ ว่างก็ค่อยมาจัดเนาะค่ะเนาะ คิดถึงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเงียบบ้างเนาะ กะผู้ช่วยกำลังเตรียมตัวค่ะเนาะค่ะเนาะ แบบว่าอีกสักหน่อยก็จะเป็นเวลา holiday โลมา holiday พักผ่อนหย่อนใจจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ คิดฮอดสุผู้สุคน ได้ยินข่าวว่ามีหมาขี้เรื้อน หมาเตี้ยตื่นตด <laughs> อีโปแค่อีหมาใส่วิก เอ้ย อีผากมึงเอ้ย อีบักขอบ บักขาม บักขามเคิ่งข้อ ข้อเดียวก็สิใหญ่โพด ก็สิยาวโพด บักขาม บักขามเคิ่งข้อซะไป มึงสิไปเตะปากผู้ใดก่อ ประสามึงนั่งซื่อๆ มึงก็สิตายอยู่ ย่างซื่อๆ สูก็ย่างทกขาบ่ขึ้น ว้าย ไปสะแตกข้าวข้างนอกเพิ่นน่ะ สะแตกข้าวก็บ่เป็นอยู่เป็นสุขเนาะ กินแซ่บๆ นั่งโพโว งวกหน้างวกหลัง แนมซ้ายแนมขวา ย้านถืกลูกอันหลงอะนะ ย้านถืกตีนน่ะ ว้าย ย้านถืกอัน เปี้ย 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 พิ้ว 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 <laughs> คนปกติทั่วไปเขาเจ้าก็สิไปกินข้าว เอ้ย นั่งชมวิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะ จั่งพวกเฮาไปกินจั่งซี้ก็สิ ว้าย กินลันลา มีความสุขล่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้แนวพวกอัน พวกซั่วเนาะ พวกอันซั่วซามนามบักกอน ไปนั่งกินไส ไปนั่งสะแตกไสกะพะวงหน้าพะวงหลังระแวง งวกซ้ายงวกขวา บักอันโตโผ บักปากโปโปนั่นกะ บักหน้าหีนั่นกะ ว้าย ประสาใบไม้หล่นกะตื่นเนาะ ตื่นยุบโลด <laughs> บักเตี้ยหมาตื่นนั่นแหม เอ้ย บักผากเอ้ย บักห่า อันบ่เป็นตาสิแตก บักบ่เป็นตาสิแตก อันให้มันเก่งคืออยู่ในสุสานแน่ เห่าหอนนั่น ไปสะแตกเขาเพิ่นน่ะ ว้าย ก้นสะแตกมุบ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  เพิ่นย้านซั้นแหล้ว เพิ่นย้านซั้นแหล้ว เพิ่น ประสาเจ้าของร้านเพิ่นย่างมาถามเอาเมนู พากันอันเฮ็ดเซเว พากันเฮ็ดหน้าลาซั้นแหล้ว เพิ่นย้าน <laughs> ว้าย ไปหาสะแตกไกลกว่านั้นเด้อ กะเทื่อมีคนไปยาม อีควาย อย่าพากันปากดีหลาย ฮะ สูมองบ่เห็นดอก อันปากสูมันดีน่ะ สูอย่าลืมว่าประเทศไทยเด้อ คนจริงเด้อ กูสิบอกให้ สูอยู่ในที่มืดเด้อ สูอยู่ในที่แจ้ง เว้าผิด สูอยู่ในที่แจ้งนะ คนที่เขาเจ้าเบิ่งอะ เขาเจ้าอยู่ในที่มืด สูอย่าปากดี ปากดีเป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าปากชั่วๆ จะเป็นสีช้ำๆ <laughs> ช้ำเลือดช้ำหนองเด้อ บักปากบานเด้อ มึงอย่าปากดีเลยเด้อ กะจักล่ะ เขาเจ้าซุ่มๆ เขาเจ้าบ่ปากบ่เว้ากะจักล่ะ <laughs> ปิ้วปิ้ว <laughs> หนังสติ๊ก <laughs> ตุบตับตุบตับ มึงระวังเด้อ เมืองไทยนะจ๊ะ เออ เขาสิงเขาซ้อมมึงอยู่เด้อ กูสิบอกให้ สูอย่าปากดี ซุมที่เขาสิเฮ็ดเขาบ่เว้าดอก เขารอจังหวะ <laughs> ว้าย ได้สแต็กกันกุ้งแม่น้ำปลอมเนาะ กุ้งแม่น้ำพ่อบับแม่น้ำแมงที่โลละ 300 อีควาย ซุมโง่อวดฉลาด ทุกสากมี สแต็กลงไปคักๆ โลด ประสาปลาแซลมอนน่ะ อยู่ดาวอังคารกูซื้อกินมื้อละ 10 โตก็ได้ เขาบ่กินดอกบักควาย พู้นเวลาเขาหนุนเป็นเงินเป็นทอง ผู้ใดเขาสิมานั่งสแต็กคือสู หวาย ซุมื้อนี้เขารักสุขภาพเด้อ กูสิบอกให้ เขากินเบิดนั่นล่ะ แนวใดสูได้สแต็กกัน เขากินดีเขาสูเขาก็กิน เขาบ่ได้มาอวดร่ำอวดรวยอวดเรื่องกินกัน พู้น เงินในบัญชีพู้น เงินน่ะมีไหม <laughs> เฮ้ย ซุมขี้ทุกข์สากมี ซุมผีพ้อเข้าสาก ระวังเด้อ มื้อดีคืนดี <laughs> ปิ้วปิ้ว